เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงชี้เป้าดาวรุ่งไทยเกาหลีจะเอาให้ได้สาวไทยเราเปล่งแสงเหนือชั้นครับพลิกคาดแฟนเกาหลีออกมาคลั่งกับโควต้าเอเชียยังรวมไปถึงเรื่องที่ยังไม่มีใครพูดถึงครับกับรางวัล MVP ของสาวไทยเราที่ได้ double MVP นะครับก็คือได้ถึง2คนแล้วทางเกาหลีเนี่ยอยากได้โควต้าเอเชียใหม่มากๆในตอนนี้มีหลากหลายสื่อเลยครับที่ออกมาพูดถึงรวมทั้งคู่แข่งอย่างเกาหลีใต้ในแมตช์ล่าสุดด้วยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็ยังอยู่กับเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานั่นเองครับก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลทัวร์นาเมนต์ออลสตาร์ไทยเจอกับเกาหลีใต้ที่เพิ่งจบไปในเกมแรกนะครับแมตช์แรกเนี่ยสาวไทยเราอย่างที่ทราบกันดีครับโชว์ฟอร์มอย่างเหนือชั้นเอาชนะทีมวีลีกยังออลสตาร์ของเกาหลีใต้แบบเด็ดขาดสะใจ 3-1 เซตโดยสกอร์ 25-22 25-19 17-25 และก็ 25-14 คะแนนส่งผลให้ตอนนี้เรายังนำอยู่ 1-0 นะครับเพราะเป็นการแข่งขันในรูปแบบ 2 แมตช์ซึ่งถ้าเกิดให้นับสถิติรวมที่เคยเจอกันในแมตช์ออลสตาร์ครับก็เป็นไทยเราที่แซงนำ 3-2 เกมเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาแล้ว 4 เกมกลายเป็นว่าชนะไปฝั่งละ 2แล้วการที่เราชนะในเกมนี้เนี่ยก็ทำให้แซง 3-2 ต้องมาลุ้นกันต่อในเกมต่อไปแต่ว่าเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงในคลิปวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าทางสื่อเกาหลีเนี่ยให้ความสนใจกับนักกีฬาดาวรุ่งไทยเราเยอะมากๆนะครับเนื่องจากมีฟอร์มการเล่นที่แพรวๆมีฟอร์มการเล่นที่โอ้โหวินัยเป๊ะนะครับอย่างกับญี่ปุ่นแบบนี้ต้องชื่นชมนะครับเพราะว่าการเก็บตัว 90 วันเนี่ยโค้ชออสเองก็เหมือนดีอกดีใจกับน้องๆภายในทีมด้วยครับที่วันนี้ไม่มีแม้แต่ชุดใหญ่นะครับแล้วมีเรื่องพลิกอีกเรื่องหนึ่งก็คือทางเกาหลีเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนกติกาก่อนที่จะแข่งขัน 1 วันเท่านั้นก็เรียกได้ว่าแปลกหูแปลกตาเลยครับกับการที่เกาหลีเปลี่ยนกติกาแบบโอ้โหทันท่วงทีขนาดนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วยังเอาไทยเราไม่อยู่โดยหลังจากจบการแข่งขันแมตช์แรกนะครับทางโคโวเกาหลีใต้เองก็ได้มอบรางวัล MVP ให้แก่นัทที่มาผู้เล่นดาวเด่นคนดังนะครับและก็ณัฐฐานิชาใจแสนเซตเตอร์จาก PFU บูแคลสของไทยเราโดยก็ถูกดึงตัวไปสัมภาษณ์แบบเร่งด่วนนะครับและก็สัมภาษณ์ในฐานะผู้เล่นยอดเยี่ยมรางวัล MVP ของเกมซึ่งจากสถิติหลังเกมของไทยเราครับทำคะแนนรวมได้ทั้งหมดเนี่ย92 คะแนนเหนือกว่าทีมชาติเกาหลีใต้ที่ทำคะแนนได้เพียง 80 คะแนนเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการบล็อกเนี่ยที่ไทยเราทำได้มากถึง 7 คะแนนขณะที่เกาหลีใต้ทำได้เพียงแค่ 4 คะแนนนะครับแต่ในส่วนของประสิทธิภาพการรับเสิร์ฟนั้นเป็นทีมชาติเกาหลีนะครับที่ทำได้ 28% ส่วนไทยก็น้อยกว่านะครับได้เพียง 24% น้อยกว่า 4% เท่านั้นและผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของไทยเราเกมนี้ก็ตกเป็นของน้องณัฐริกา ที่ทำไป 12 คะแนนตามมาด้วยน้องยูฟ่าดลพรที่ทำไป 11 คะแนน ฝั่งเกาหลีเนี่ยผู้ทำคะแนนสูงสุดก็เป็นปาร์คอึนโซนะครับทำไป 14 คะแนน แล้วก็มีอีจูอาทำไป 13 คะแนน แล้วก็จองจียุนทำไป 12 คะแนน นี่เป็นสถิติหลังเกมนะครับ แต่ยังมีเรื่องราวให้พูดถึงกันอีกเยอะมาก โดยเฉพาะสื่อของเกาหลี ซึ่งเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงเรื่องต่อไปครับ มาพูดถึงโค้ชออสกันหน่อยครับ เกมวันนี้เนี่ยโค้ชออสได้เปิดใจแบบหมดเปลือก ทั้งสื่อไทยและก็สื่อเกาหลีเป็นการเปิดใจที่ไม่เหมือนกันทำให้เกาหลีเนี่ยเขาชื่นชอบมากๆว่าเฮ้ยโค้ชออสเก่งขนาดนี้ แต่ว่าถ่อมตัวมากๆ และก็ยังมีชื่นชมเกาหลีด้วย ซึ่งโค้ชออสครับเปิดใจหลังจากจบเกมกับสื่อไทยนะ ก็บอกว่าตื่นเต้นและก็ดีใจกับเด็กๆทุกคนที่พยายามทำอย่างดีที่สุดนะครับ ฝ่ายโค้ชเองก็หนักใจมาก เพราะต้องทำทีมให้ balance กันให้มากที่สุด โดยเมื่อวานนี้ครับก่อนที่จะแข่งขัน 1 วันในเกมแรกนะ ทางเกาหลีเองครับบอกว่าจะขอใช้ชุดผสมในการแข่งขัน ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้มีการคุยกันมาก่อนเลยครับ มาเปลี่ยนกติกาเอาดื้อๆว่าเฮ้ยเกมวันนี้เนี่ยเราไม่ใช้เลยนะสำหรับชุดเยาวชนแต่ว่าเราจะส่งชุดผสมผสานลงไปเล่น ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับเขาก็มีการส่งคังโซวีส่งตัวหลักอีกหลายคนนะที่ลงมาเล่นในเกมนี้ เหมือนเกาหลีเขาเตรียมแผนมาเป๊ะ และก็หวังที่จะชนะเราในทันทีนะครับแต่ไม่ใช่แบบนั้นครับเราก็ชนะได้ในที่สุด แต่ว่าทางโค้ชออสในตอนนั้นเขาก็บอกว่าหนักใจมากๆนะครับเรามีชุดผสมเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่ก็มีแต่เด็กดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะครับก็จะพยายามให้เด็กลงเล่นมากกว่า ซึ่งเกมนี้ทางทีมงานสตาฟเลยตัดสินใจให้น้องนุกนิกณัฐนิชาเนี่ยเป็นคนคอยเชื่อมเกมระหว่างรุ่นพี่กับน้องๆและก็ทำหน้าที่ได้อย่างดี สามารถเชื่อมเกมรับเชื่อมเกมรุกเนี่ยคุมได้หลากหลายจังหวะหลายคนในทีมก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งโค้ชโอ๊ตเองก็ยังบอกนะครับว่าน้องๆเนี่ยก็เล่นไปตามแผนนะครับ enjoy กับการ rally enjoy กับการโจมตีหลายๆจังหวะ และก็ enjoy กับการบล็อก enjoy กับทุกจังหวะนะครับรวมถึงการ defense ด้วย แล้วก็มีจังหวะรุกกลับโจมตีกลับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่เราจะเล่นกับทีมคุณภาพดีๆแบบเกาหลี แล้วโค้ชโอ๊ตก็ยังขอบคุณเกาหลีอีกครับว่าพยายามเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวกันแทบทุกคนเลย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเกมที่ 2 เกาหลีเขาเอาคืนแน่นอนครับเขาจะไม่ยอมเสียหน้าไปแพ้ในบ้านแบบนี้แน่นอน โดยฝั่งไทยเราเองที่ได้วันนี้เนี่ยก็คือได้ในเรื่องของความมั่นใจ และน้องๆหลายคนโค้ชโอ๊ตยังมองเห็นนะว่ามีพื้นที่ที่จะพัฒนาขึ้นได้อีกนะครับก็ต้องฝึกซ้อมกันต่อเนื่องแล้วก็พยายามปรับจังหวะให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชออสนะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อของไทยเรา เป็นการสื่อสารระหว่างไทยกับไทยนะครับแต่ว่าการสื่อสารในเกาหลีเนี่ยโค้ชออสพูดอีกแบบหนึ่งนะแล้วเป็นการพูดที่แฟนๆเกาหลีเขาประทับใจมาก แต่ก่อนที่จะไปฟังบทสัมภาษณ์นั้น เรามาฟังหลังเกมของโค้ชคังซองอายองของเกาหลีใต้กันบ้างนะครับก็ออกมาเปิดใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เรากังวลเนี่ยก็เกิดขึ้นจริงนะครับ โอ้โหเขากังวลตั้งแต่ก่อนแข่งขันเลยนะเขาก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าทีมของเขายังเตรียมตัวมาไม่ดีครับฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมเนี่ยยังห่างชั้นกันอยู่พอสมควรเลยทางเกาหลีมีการเชื่อมเกมกันที่ไม่ดีครับและในจังหวะสำคัญก็ไม่สามารถทำแต้มได้ทำให้เกมเนี่ยเอ็นมาฝั่งไทยเราและเราเองก็เล่นได้ชัดเจนมีสไตล์เป็นของตัวเองซึ่งนักกีฬารุ่นพี่เนี่ยอาจจะรู้สึกกดดันบ้างแต่โค้ชคังเองครับก็บอกให้พวกเขารับแรงกดดันนั้นไว้เซตที่ 4 แต้มทิ้งห่างก็เป็นเพราะปัญหาเรื่องความฟิตหมดแรงไม่มีสมาธิและก็คิดว่าการเจอกับไทยเราในวันนี้เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างแน่นอนอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชคังซองฮยองนะครับเขาก็เหมือนคิดว่าอยู่แล้วแหละว่าการเตรียมทีมของไทยเรามันเตรียมทีมมาดีนะครับแต่อย่าลืมว่าเราใช้ดาวรุ่งเกือบทุกคนนะที่เล่นในวันนี้นะครับมีตัวประสบการณ์แบบไม่กี่คนธนัชชาก็ไม่ได้ลงเล่นหัตถยาก็ไม่ได้ลงเล่นรวมถึงทัดดาวก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับส่วนใหญ่คนที่เป็นเดอะแบกของทีมจริงๆวันนี้เนี่ยตัวเซตก็ต้องยกให้น้องนุนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับอีกคนหนึ่งที่บอลเร็วอยู่ดีๆก็สตาร์ทก้าวกระโดดขึ้นมาก็เป็นณัฐริกาที่ผมเองก็ไม่คิดว่าจะโดดเด่นถึงขนาดนี้แต่ว่าที่แบกหนักๆผมคิดว่าเป็นน้องยูฟ่าดลพรนะเป็นหัวใจสำคัญเลยในการสร้างสรรค์เกมรุกของไทยเราส่วนบทสัมภาษณ์ของโค้ชออสในสื่อเกาหลีครับออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนตรงประเด็นและเกาหลีประทับใจอย่างที่ผมบอกครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเกมล่าสุดนะครับเขาบอกว่าทีมชาติเกาหลีเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะซึ่งไทยเราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้และตัวของโค้ชออสเองครับพยายามดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาให้มากที่สุดโดยทั้งสองทีมเองครับต่างส่งผู้เล่นรุ่นใหม่ที่เกิดในช่วงปี 2000 ลงเล่นในเกมแรกเมื่อถามว่าโค้ชออสประทับใจนักกีฬาคนใดของเกาหลีเป็นพิเศษไหมเนี่ยโค้ชออสเองก็บอกด้วยรอยยิ้มนะครับบอกว่าเกาหลีเนี่ยมีผู้เล่นที่เสิร์ฟและก็ตบได้ดีมากแต่ว่าอาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยเนื่องจากเพิ่งพักลีกและถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงพักเนี่ยอาจจะเอาชนะไม่ได้นะครับเซตเตอร์ก็น่าประทับใจ middle block ก็เร็วมากแต่ที่เด่นที่สุดที่โค้ชออสเห็นก็คือตำแหน่งหัวเสากับบีหลังของเกาหลีครับที่ทุกคนทำได้ดีหมดเลยและก็มีการปิดท้ายนะครับบอกว่าผู้เล่นไทยของเราตัวเล็กกว่าเกาหลีด้วยซ้ำทางเดียวที่จะสู้ได้ก็คือซ้อมให้มากขึ้นเพิ่มความเร็วเพิ่มความว่องไวและก็เพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจอีกทั้งยังต้องเรียนรู้กับเทคนิคการรับบอลการตบลูกให้แม่นยำขึ้นทุกอย่างเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคเพื่อที่จะเอาชนะข้อจำกัดทางร่างกายอันนี้คือสิ่งที่โค้ชออสพูดกับสื่อเกาหลีนะครับน่าประทับใจเลยทีเดียวนะและระหว่างเดินทางเนี่ยทางเกาหลีเองก็บอกว่าสีหน้าของโค้ชออสเต็มเปี่ยมไปด้วยความภูมิใจนะครับไม่ภูมิใจได้ยังไงนะครับชุดของเราเป็นดาวรุ่งทั้งหมดเอาชนะชุดผสมของเกาหลีใต้ได้มันก็ไม่ธรรมดานะครับสถิติการรับบอลได้ของไทยเนี่ยอาจจะด้อยกว่าเกาหลีนะครับแต่เรื่องของสถิติประสิทธิภาพเกมรุกไทยเรากลับเหนือกว่าแบบชัดเจนด้วยเปอร์เซ็นต์ 3.91% ครับถ้าเกิดเทียบกับเกาหลีแล้วเรามากกว่าเกือบ 10% นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความแน่นแฟ้นในเกมรุกของไทยที่ฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วการกลับมาคุมทีมของโค้ชออสในรอบ 8 ปีเนี่ยก็ถูกจับตามองจากทั้งเอเชียเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะการเลือกตัวผู้เล่นมาเนี่ยโอ้โหไม่มีด้อยไม่มี drop กันสักคนนะครับก็มีเยาวชน 19 ปีกับเยาวชน 21 ปีเป็นแกนหลักด้วยและที่สำคัญเนี่ยใช้เวลาเตรียมทีมกันในครั้งนี้นานถึง 90 วันสิ่งที่เกาหลีทึ่งก็คือตรงนี้เลยครับเราเตรียมทีมกันไปได้ยังไงคือเตรียมนานมากนะครับ90 วันเนี่ยและก็มีเวลาที่จะเก็บตัวหลักๆมาร่วมทีมในแค่3 สัปดาห์หลังจากจบลีกในประเทศและยังได้ฝึกซ้อมกับผู้เล่นต่างประเทศทั้งทัดดาวธนัชชาหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนเนี่ยเพียงแค่3 วันเท่านั้นโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นความสุดยอดของโค้ชออสและก็ทีมงานสตาฟของไทยเรานะครับและสิ่งที่ไม่ชื่นชมไม่ได้ก็เป็นน้องๆในทีมชุดนี้แหละครับเกาหลีเขาเหมือนอยากจะได้ตัวเหมือนกันนะไม่งั้นสื่อเขาไม่เล่นข่าวเกี่ยวกับนักวอลเลย์บอลสาวไทยเราเยอะมากมายขนาดนี้แน่นอนและอีกคนหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็เป็นน้องวริศราศรีทาเลิศเกมนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่โดดเด่นแต่ว่าทำได้มากถึง9คะแนนและล่าสุดนั้นผู้เล่นจากเกาหลีอย่างอีจูอาก็ได้ออกมาพูดถึงวริศราเพียงคนเดียวเลยนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเจอวริศราทีไรเจอทีมชาติไทยชุดนี้ทีไรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากทุกครั้งและวันนี้ไทยเราก็ยังเล่นดีเหมือนเดิมซึ่งอีจูอาเนี่ยเป็นนักวอลเลย์บอลของ GS Caltex ก็ได้ออกมาพูดถึงวริศราศรีทาเลิศตัวตบหัวเสาของไทยเราหลังจากจบเกมแรกซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเคยเจอกันมาอยู่แล้วนะครับเพราะอยู่ในรุ่นอายุคราวเดียวกันเจอกันมาเกือบทุกทัวร์นาเมนต์โดยอีจูอาเนี่ยเป็นผู้เล่นหัวเสาแล้วก็ลงเล่นเป็นแกนหลักด้วยซึ่งตัวเขาเองครับก็จำผู้เล่นไทยของเราได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะวริศราศรีทาเลิศที่ได้กลับออกมาสัมภาษณ์ในสื่อของเกาหลีเลยครับพอได้เจอเพื่อนๆที่เคยแข่งระดับเยาวชนอีกครั้งในสนามเนี่ยมันรู้สึกแปลกใหม่และพอมาเจอกันที่เกาหลีแบบนี้ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปนะครับตอนนั้นตัวของอีจูอาเองเล่นตำแหน่งหัวเสาแต่ว่าวันนี้ต้องมาเล่นตำแหน่งบีหลังครับมันก็เลยยากขึ้นโดยก็ยังพูดเสริมออกมานะครับว่าในตอนเล่นทีมเยาวชนเคยเกือบแพ้เพราะผู้เล่นเบอร์ 6 ของไทยเนี่ยเบอร์ 6 ก็คือวริศราศรีทาเลิศนะครับซึ่งทาง EJUR เนี่ยก็บอกว่าทุกครั้งที่เจอรู้สึกแบบการแข่งขันมันยากมากและวันนี้เธอก็ยังเล่นดีเหมือนเดิมซึ่งก็ยังบอกว่าปีที่แล้วในการแข่งขัน AVC เยาวชนที่จีนเนี่ยก็เจอทีมไทยในรอบชิงอันดับ 3 และก็ 4 โดยมันเป็นเกมที่ยากเสมอนะครับเพราะว่าไทยเล่นเร็วมากทำให้เรารับมือได้ลำบากอันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของวริศราศรีทาเลิศอยู่ดีๆก็ได้ออกมาพูดถึงนะก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงแหละถ้าเกิดได้ไปดราฟในลีกเกาหลีใต้ผมว่าก็ยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสพัฒนาขึ้นไปอีกแต่ว่าต้องมีความเด็ดขาดและก็หนักหน่วงกว่านี้อย่างที่ผมบอกไปครับตอนนี้เนี่ยน้องๆสาวไทยเราโด่งดังในสื่อของเกาหลีใต้มากๆนะครับเรียกว่าจะเอาก็ไม่แปลกเพราะทั้งนัทธิมาทั้ง เซตเตอร์อย่างณัฐนิชาใจแสนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเหมือนอ่อยเหยื่อนะครับถ้าเกิดว่าเกาหลีอยากได้อ่ะติดต่อมาซึ่งณัฐิมาเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ได้รับรางวัล MVP เลยครับตัวของเธอเองก็บอกว่าเคยติดต่อกับสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีนะถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะมาเล่นที่ประเทศเกาหลีโคเวอร์วีลีกนี่เป็นณัฐิมานะครับที่ออกมาเปิดใจว่าฉันอยากจะเล่นที่ประเทศเกาหลีครับรวมไปถึงณัฐนิชาใจแสนที่ปัจจุบันเล่นลีกของญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาบอกเหมือนกันครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับเทคนิคค่อนข้างมากแต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมแข่งขันกับโคเวอร์วีลีกในฐานะผู้เล่นโควต้าเอเชียก็อยากมาลองเล่นที่เกาหลีเหมือนกันเนี่ยแหละครับอันนี้ก็คือน้องๆสาวไทยเราที่กำลังฟอร์มร้อนแรงนะครับทั้งณัฐนิชาใจแสนณัฐิมาวริศราศรีทาเลิศยูฟ่าดลพรหรือแม้แต่ณัฐริกาเองตอนนี้เพียงแค่เพิ่มความมั่นใจเพิ่มความเข้าใจกันอีกเฮือกหนึ่งผมคิดว่าเกมในวันนี้เราจะสามารถเอาชนะทีมเกาหลีใต้ได้สำเร็จและปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของความเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดเราอยากชนะเวลาเราขึ้นตีแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องเด็ดขาดต้องได้แต้มนะครับตีอย่าเกิน2ครั้งถ้าเกิดเกิน2ครั้งไปปั๊บเนี่ยแรงมันจะเริ่มหมดและความผิดพลาดมันก็จะมาครับอย่างที่เกมแรกเราเล่นเนี่ยตีไม่เกิน2ครั้งสักช็อตเดียวนะครับเราก็ได้แต้มรัวๆแล้วก็ทำให้เกาหลีเนี่ยยืนระยะไม่ไหวเกมวันนี้ก็ขอให้เป็นแบบนี้ครับจะเป็นการแข่งขันแบบเต็มระบบจัดหนักจัดเต็มโค้ชออสจะมีการ rotation ผู้เล่นยังไงอยากรู้อยากเห็นจริงๆครับจะมีทัดดาวลงไหมจะมีธนัชชาลงไหมถ้าเกิดมีธนัชชาลงเนี่ยก็น่าจะมันนะครับ passion น่าจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความโกลาหลยังไงรอชมรอติดตามกันได้นะครับวันนี้เวลา 15:40 น.รอชมรอเชียร์กันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย